พี่สนธิโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องทุจริตเรื่องแบงค์ นะทำ ทำให้แบงค์เสียหาย หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้าน ติดคุก ยี่สิบ ปี ทนายตั้ม นะครับนะรุ่นน้องครับรุ่นพี่สนธิโดนคดีทุจริต หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้าน นะครับเมื่อปี สี่เก้า ศาลฎีกาตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี ทนายตั้มถูกแจ้งข้อกล่าวหาปี หกเจ็ด
คุณคิดว่าคุณฉลาดแล้วใช่ไหมสองสามวันที่ผ่านมานี้คุณ enjoy มากบนเรื่องราวที่เป็นเท็จทั้งปวงคุณพลาดไปหลายจุดคุณลงโพสต์ว่าสนธิโกงกรุงไทยหรือโกงธนาคารมา หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านคุณเดชาคุณจะบ้าหรือเปล่าคุณคิดว่าพยานคนที่เอาข่าวมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยเขากล้ามาเป็นพยานให้คุณไหมให้ตายเลยเขาไม่กล้าหรอกเพราะอะไรเพราะเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาบอกคุณเป็นเรื่องโกหก
ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตคู่ปะทะคู่ขัดแย้งแต่ปีสมพงษ์ ระหว่างคุณสนธิลิ้มทองกุลเสือเฒ่าวัย เจ็ดสิบเก้า ปี กับทนายเดชากิติวิทยานันท์สิงห์หนุ่มวัย หกสิบสาม ปี ปมความขัดแย้งเกิดจากบุคคลที่สามคือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด จากช่วงจังหวะที่ผ่านมาในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีปะทะ ทั้งที่ทั้งคู่นั้นเป็นปีสมพงษ์กัน แต่เพราะสาเหตุตกดวงชะตารอบอายุเข้าเคราะห์ด้วยกัน ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจ ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น พูดจาไม่เข้าหู ทำให้มีผลทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้น
สวัสดีครับซินแสเข่งครับวันนี้จะผ่าดวงวิกฤต ถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับคู่ปะทะแต่ปีสมพงษ์กัน ระหว่างเสือเฒ่า คุณสนธิลิ้มทองกุล กับสิงห์หนุ่มทนายเดชากิติวิทยานันท์ ถ้าหากว่าทั้งคู่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ก็จะเป็นคู่ดองที่สร้างสรรค์และให้ความมั่นคงมากที่สุด จากกรณีที่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงระหว่างนี้ ซึ่งเป็นปีปะทะ ที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมซึ่งกันและกันระหว่างเสือเฒ่า คุณสนธิลิ้มทองกุลด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ย่าง เจ็ดสิบเก้า ปีกับสิงห์หนุ่มทนายความเดชากิติวิทยานันท์ ความจริงแล้วทั้งคู่เป็นปีที่สมพงษ์เกื้อกูลส่งเสริมและสนับสนุน แต่เพราะสาเหตุตกดวงชะตารอบอายุเข้าเคราะห์ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างก็งัด กลเม็ดต่างๆ สร้างความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้น พูดจาไม่เข้าหูก็ก่อให้เกิดการกระทำที่มีความขัดแย้งสร้างความไม่ไว้วางใจเป็นศัตรู เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวิเคราะห์ไปถึงดวงชะตา ของทนายเดชา กิตติวิทยานันท์นั้น ถือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ชอบเครียด ชอบคิดอะไรล่วงหน้า บางทีเรื่องไม่เกิดก็มักจะคิดก่อนล่วงหน้า ในฐานดวงชะตานั้น ถือว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นปีแห่งการปะทะ เป็นปีที่สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น เป็นปีที่จะต้องระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ส่วนทางด้านคุณสนธิลิ้มทองกุล เสือเฒ่า เป็นบุคคลที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น และมักจะถูกเอาเปรียบ เป็นบุคคลที่ชอบเครียด ชอบคิดอะไรล่วงหน้า บางครั้งเรื่องไม่เกิดก็มักจะคิดก่อนล่วงหน้า เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาเปรียบเทียบคู่ชกระหว่างทั้งคู่แล้ว รู้สึกว่าในดวงชะตานั้นมีความใกล้เคียงกันมาก ด้วยเหตุนี้ถ้าหากว่า ทั้งคู่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากัน โอกาสที่จะส่งผลให้มีชีวิตที่สร้างสรรค์ที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นกับทั้งคู่ ถ้าหากว่า ไม่รู้จักปรับตัวเข้าหากัน ปัญหานั้นจะก่อให้เกิดความยืดเยื้ออย่างแน่นอน เพราะว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ในดวงชะตาของ คุณสนธิลิ้มทองกุล ถือว่าเป็นปีปะทะ เป็นปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยก เป็นปีที่สร้างความสับสน ก่อให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกรณีที่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ถ้ามีผลต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะก่อให้เกิดเป็นปีแห่งศัตรู สร้างความไม่ไว้วางใจ ก่อให้เกิดคดีความเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงสามารถวิเคราะห์ได้ว่าในดวงชะตาของทั้งคู่นั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์ เมื่อต่างฝ่ายต่างรอบอายุเข้าเคราะห์ ก็จะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้น และต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีปะทะ ตามหลักของโหราศาสตร์จีนแล้วถือว่าเป็นปีชง ปีที่มีผลกระทบเกิดขึ้น ต้องรู้จักหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้น ความหายนะนั้นรออยู่ข้างหน้า ทั้งคู่นั้นถือว่าในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงจังหวะดวงตกมากที่สุด ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นอยู่ที่ตัวบุคคล ถ้าหากว่าเจอปีปะทะ เจอปีชง ปีที่มีผลก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกพลัดพราก สร้างความไม่สมหวังให้เกิดขึ้น หรือก่อให้เกิดความขัดแย้งเป็นศัตรู สร้างความแตกแยก ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงได้ ปัญหาต่างๆนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยเหตุนี้ถ้าหากว่าทั้งคู่ มีโอกาสที่จะได้ปรองดองกันได้พูดคุยเจรจาและปรับตัวเข้าหากันปัญหาต่างๆนั้นก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ